คงจะไม่มีใครที่ไม่รู้จักเกม Minecraft เกม Sandbox Open World ชื่อดังจากทางฝั่งยุโรป ที่มีการเข้าเล่นมากกว่า ร้อย ล้านครั้ง เพราะเป็นเกมที่สร้างสรรค์และมีความหลากหลายในการเล่น แล้ววันนี้ผมจะพาคุณมาพบกับ ห้า อันดับสิ่งจังไรที่ผู้เล่น Minecraft ทุกคนเคยทำ จะมีสิ่งที่คุณเคยทำหรือไม่นั้น ไปติดตามรับชมในคลิปได้เลยครับ เฮ้ย แต่ก่อนจะไป ก่อนจะไปกดไลค์ให้กูด้วย
Baba Booey.
อันดับที่หนึ่ง อันดับที่หนึ่งคือการซอย ซอยยับยับ
Amadaka.
อันดับที่สอง ต่อมาในอันดับที่สองนะครับ ได้แก่การโดของ Villager ไม่ว่าจะเป็นฟางผลไม้ในฟาร์ม แล้วก็เตียง แล้วก็อีกอย่างที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ กล่อง
Huh?
อันดับที่สาม เมื่อเราได้กระทำชำเราจิตใจของ Villager อย่างหนำใจแล้ว สิ่งต่อไปที่เราจะทำก็คือ เริ่มทำการรีโนเวทบ้าน เอ้ย ไม่ใช่แค่บ้านดิ ต้องเรียกว่าทั้งหมู่บ้าน
Hello.
Oh shit, not good.
จันไรแค่ไหนถามใจเธอดู อันดับที่สี่ ต่อมาในข้อที่สี่ สิ่งนี้อาจจะไม่เข้าข่ายเรื่องความจังไรสักเท่าไหร่ แต่เป็นการกระทำที่โคตรจะซื่อบื้อ ที่เราทุกคนเคยทำ นั่นก็คือประตูสวรรค์อุ๊ย หมูน้อย เดี๋ยวผมสร้างสวรรค์เสร็จเราไปสวรรค์ด้วยกันนะ แต่เดี๋ยวขอวางน้ำก่อนแป๊บหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม What the fuck? What the fuck was that? อันดับที่ห้า การโดของเพื่อน เอ่อ เนื่องจากคลิปนี้ผมไม่ได้อัดคลิปกับเพื่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะยกหาสถานการณ์ตัวอย่างมาให้ดูแล้วกัน ไปแล้วครับ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ กดไลค์ให้กูด้วย